กลายเป็นกระแสดราม่าในขณะนี้ภายหลังจากชายหนุ่มชาวอินโดนีเซียได้ประกาศขายเวสป้า VN1 ปี 1955 โดยตั้งราคาอยู่ที่ 475 ล้านรูเปียอินโดนีเซีย ประมาณ 1 ล้านบาท ซึ่งราคายังสามารถต่อรองกันได้ ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบนโลกออนไลน์ เพราะชาวเน็ตหลายคนมองว่าเวสป้าคันนี้ดูค่อนข้างเก่าและมีสนิมเขลอะไม่ได้รับการรักษาเท่าที่ควร ดังนั้นราคาจึงไม่ค่อยสมเหตุสมผล โดยชายหนุ่มได้ตอบกับดราม่าครั้งนี้ว่าเครื่องยนต์เวสป้ารุ่นนี้หายากมาก แม้สภาพภายนอกจะดูเก่า แต่รถคันนี้ก็ยังคงสภาพดี สามารถขับขี่ได้ นอกจากนี้เอกสารทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วน นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมราคาถึงเป็นเช่นนั้น รูปลักษณ์ภายนอกไม่แวววาว ดูใหม่ เพราะทุกอย่างยังคงเดิม ไม่เคยทาสีใหม่ แม้แต่ตัวถังก็ไม่มีความเสียหายใดๆ เวสป้าคันนี้ค่อนข้างมีสภาพที่ดี สาวกเวสป้าอาจไม่ตกใจกับราคานี้ เพราะเขารู้ดีว่านี่คือรุ่นหายาก แฟนๆของเวสป้ามี2ประเภท คือผู้ที่ชอบให้รถดูใหม่ ส่วนอีกกลุ่มคือผู้ที่รักษาความเป็นเอกลักษณ์ไว้ คนที่เป็นสาวกเวสป้าอาจไม่แปลกใจกับราคานี้ ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถต่อรองราคาได้ และนี่คือเวสป้าที่หายาก หนึ่งในศิลปินชื่อดังของประเทศก็เป็นเจ้าของเวสป้ารุ่นนี้ นอกจากนั้นชายหนุ่มยังกล่าวทิ้งท้ายอีกว่า ต้นทุนซ่อมแซมเวสป้ารุ่นนี้ค่อนข้างสูงเช่นกัน เพื่อให้ได้คุณภาพและผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบ แค่พ่นสีเพียงอย่างเดียวก็อาจมีมูลค่าถึง 10 ล้านรูเปีย ประมาณ 20,000 บาท กลายเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ในขณะนี้ จากกรณีคลิปวิดีโอแสดงการทดลองของบริษัทแห่งหนึ่ง ที่นำลูกเหล็กร้อน อุณหภูมิถึง 1,000 องศา ไปวางไว้บนเปลือกของสับปะรด บริษัทออกแบบซ่อมแซม และผลิตวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ในโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น บริษัทก่อตั้งในปีพ.ศ. 2494 เป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งในญี่ปุ่นที่ได้รับออกแบบ ซ่อมแซม และผลิตวัสดุอุปกรณ์ต่างๆสำหรับขึงกระดาษ ผ้าไม่ทอ ฟิล์ม และวัสดุอื่นๆ ได้ออกมาโพสต์คลิปผ่านทางทวิตเตอร์ วิดีโอทดลองต่างๆที่บริษัทโพสต์ โดยใช้เครื่องจักรของตนเอง โดยซีรีส์การใส่ลูกเหล็ก 1,000 องศา ซึ่งเคยทำการทดลองกับถ่าน หินอ่อน เมล็ดทานตะวัน และน้ำเชื่อมเมเปิล รวมไปถึงบุก ซึ่งวิดีโอวางลูกเหล็กไว้บนบุกได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม โดยยอดคนดู 15.66 ล้านครั้ง และยอดกดไลค์ 26,000 ครั้ง แสดงนาทีรูปลักษณ์ภายนอกไม่เปลี่ยนแปลง แต่มีเสียงแหลม สูงราวกับแตรดังขึ้น แถมมีเพียงส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ที่สัมผัสกับลูกเหล็กมีรอยบุบ ล่าสุดบริษัททำการทดลองโดยวางลูกเหล็ก 1,000 องศา บนเปลือกสับปะรดที่ถูกทิ้ง ซึ่งเมื่อวางลูกเหล็กร้อนแดงลงบนพื้นผิวของเปลือกสับปะรดที่หั่นแล้วก็ได้ยินเสียงไหม้แต่สับปะรดยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ลูกเหล็กเย็นลงโดยไม่ปล่อยควันหรือการเผาไหม้ใดๆ ต่อมาเมื่อตรวจสอบเปลือกสับปะรดหลังจากที่ลูกเหล็กเย็นลงแล้ว พบว่ามีเพียงส่วนนอกของสับปะรดที่สัมผัสกับลูกเหล็กเท่านั้นที่ถูกไฟไหม้และไม่มีรอยไหม้ที่ด้านในของเปลือก นับตั้งแต่เรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็กลายเป็นไวรัลมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม อีกหนึ่งเรื่องราวที่อบอุ่นหัวใจหลังจากผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าธีรพงษ์เทียนพัฒนพลได้เล่าเรื่องราวของแม่บ้านชาวพม่าที่ทำงานกับครอบครัวของตนมา 10 ปี โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าแม่บ้านชาวพม่ารายนี้ชื่อฝนเมื่อ 10 ปีก่อน เธอหนีความลำบากเดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยพร้อมกับสามีหวังเพียงหางานทำจุนเจือชีวิตและครอบครัวงานหนักเบาไม่เกี่ยงขอแค่เธอได้งานทำจนวันหนึ่งฝนได้มาทำงานกับครอบครัวเขา เธอเป็นแม่บ้าน ดูแลความสะอาด ดูแลทุกสิ่งภายในบ้าน เรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาว ด้วยกันกับนายจ้างมามากมาย โดยตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ฝนเป็นคนตรงต่อเวลา เธอไม่เคยมาสายเลยสักครั้ง พูดถึงเรื่องการทำงาน ฝนมีความสุข และภูมิใจในอาชีพแม่บ้านของเธอ เธอไม่เคยดูถูกอาชีพ ไม่เคยน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาของตนเอง และทำงานในทุกๆวันด้วยความสุขและความขยัน ฝนพักอยู่ที่แคมป์คนงานกับสามี เพราะสามีเธอมีอาชีพเป็นช่างก่อสร้าง แม้ห้องจะไม่หรูหราอะไร แต่เธอก็มีความสุข จนกระทั่งปี 2566 คุณธีรพงศ์ตัดสินใจตอบแทนความดีของฝน โดยการสร้างบ้านเล็กๆ หลังหนึ่งให้กับฝน โดยให้เจ้าตัวเป็นคนเลือกทำเลได้เอง แต่เธอไม่ขออะไรมาก ขอแค่ได้มีบ้านอยู่ใกล้วัด เพราะเธอชอบทำบุญ การทำบุญก็เป็นสิ่งหนึ่งในความสุขของเธอเช่นกัน บ้านหลังนี้ดูน่าอยู่กว่าที่พักในแคมป์คนงานมากๆ เธอจัดบ้านใหม่อย่างเป็นระเบียบ สุดท้ายนี้ผมบอกกับฝนว่าจงภูมิใจบ้านหลังนี้ฝนได้มาจากน้ำพักน้ำแรงที่ทำงานอย่างตั้งใจ ขยัน ซื่อสัตย์ อดทน และที่สำคัญ ฝนรู้คุณค่าของตนเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้คุณค่าของตนเอง เมื่อนั้นผู้คนก็จะเห็นคุณค่าของเราและให้เกียรติเรา นายจ้างซาอุมางานแต่งแม่บ้าน บินใส่ซอง สมฐานะจริงๆ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีเป็นอย่างมาก โดยภาพงานแต่งงานของมิริ หญิงชาวอินโดนีเซีย ได้กลายเป็นไวรัลในขณะนี้ หลังจากที่เผยให้เห็นโมเมนต์สุดน่ารักของริยาดนายจ้างหนุ่มที่ยอมเดินทางมาจากซาอุดีอาระเบีย เพื่อเข้าร่วมงานแต่งงานของลูกจ้างอย่างเธอ โดยมิริทำงานเป็นแม่บ้านในซาอุดีอาระเบียมานานกว่า 30 ปี และทำหน้าที่เป็นอย่างดี สิ่งนี้จึงทำให้ริยาดมองมิริเหมือนคนในครอบครัว ดังนั้นงานแต่งงานครั้งนี้ริยาดจึงไม่ได้มามือเปล่า เขาได้เตรียมเงิน 95,000 บาท และสร้อยคอทองคำมามอบให้กับมิริด้วย ด้านริยัตเผยว่าเขาตั้งใจมาที่อินโดนีเซียเพื่อขอบคุณมิริที่ทำหน้าที่อย่างดี คอยจัดอาหารอร่อยๆ มาให้เขาทานทุกวัน ผมมาที่นี่เพื่อแบ่งปันความสุขให้คุณ และมอบของขวัญชิ้นนี้ให้กับคุณ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ ผมมาที่นี่เพื่อริมรสอาหารสุดอร่อย ที่คุณเคยเตรียมให้ทุกวัน ตอนอยู่ซาอุดีอาระเบีย โดยริยัตเล่าถึงความสัมพันธ์ อันแน่นแฟ้น ระหว่างเขากับมิริว่า ป้ามิริไม่ใช่แค่ลูกจ้าง ยังเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขา เนื่องจากป้ามิริดูแลเขามาตั้งแต่ยังเด็ก และอยู่ในครอบครัวของเขามานานกว่า 30 ปี นอกจากนี้ป้ามิริยังคอยดูแลแม่ที่ป่วยของเขา ดังนั้นเขาจึงอยากแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ด้วยการบินไปร่วมงานแต่ง และมอบของขวัญให้ป้ามิริด้วยตัวเอง สบายใจแล้ว รู้ความลับ ก้นกระป๋องมีประโยชน์กว่าที่คิด เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ใครหลายๆ คนอาจจะเคยสงสัยว่าเพราะอะไรก้นกระป๋องน้ำอัดลมหรือกระป๋องเบียร์ถึงไม่เรียบหรือแบน ซึ่งเหตุผลนั้นมีหลายอย่างด้วยกันดังต่อไปนี้ทำไมก้นกระป๋องน้ำอัดลม กระป๋องเบียร์ถึงไม่แบน น้ำอัดลมและเบียร์มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ภายใน เมื่อบรรจุลงในกระป๋องก๊าซจะสร้างแรงดันภายในกระป๋อง หากก้นกระป๋องแบนราบเมื่อบรรจุน้ำอัดลมและปิดผนึก ก้นกระป๋องจะโป่งออกมาเหมือนลูกโป่ง เพื่อป้องกันปัญหานี้ ก้นกระป๋องจึงถูกออกแบบให้เป็นจานบุ๋มทำหน้าที่เหมือนเขื่อน คงรับแรงดันจากของเหลวภายใน นอกจากนั้นยังมีเหตุผลอื่นๆ อีกดังต่อไปนี้ 1. ความแข็งแรงในการออกแบบก้นกระป๋องให้โป่งออกมา เพื่อช่วยความแข็งแรงและทนทานต่อแรงดันภายในกระป๋อง ซึ่งสามารถป้องกันไม่ให้กระป๋องบุบหรือแตกได้ง่าย 2. การช้อนกัน ลักษณะก้นกระป๋องที่โป่งออกมา ช่วยให้กระป๋องซ้อนกันได้ง่ายและมั่นคง โดยไม่ต้องกังวลว่ากระป๋องจะลื่นไถลหรือล้ม 3. การบรรจุ การออกแบบก้นกระป๋องแบบนี้ ช่วยในกระบวนการบรรจุน้ำอัดลม หรือเบียร์ลงในกระป๋อง เป็นไปอย่างราบรื่น โดยไม่เกิดฟองอากาศ ภายหลังจากที่ได้เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวออกไปทำเอาหลายๆ คนได้รู้ถึงความลับ และประโยชน์ของกระป๋องน้ำอัดลม บางก็แชร์เรื่องราวดังกล่าวต่อๆกันออกไป บ้างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม
哎呦你！
别笑！哎呦我的妈！
哎
如果不是亲眼所见，我是万万不敢相信的。
哎呦你！
别笑！哎呦我的妈！
สำหรับการปลูกข้าวและการดูแลรักษาต้นข้าวในนา ตั้งแต่ปลูกไปจนถึงการเก็บเกี่ยว การปลูกข้าวในแต่ละท้องถิ่นจะแตกต่างกันไปตามสภาพของดินฟ้าอากาศ และสังคมของท้องถิ่นนั้นๆ ในแหล่งที่ต้องอาศัยน้ำจากฝนเพียงอย่างเดียว ต้องกะระยะการปลูกข้าวให้เหมาะสมกับช่วงที่มีฝนตกสม่ำเสมอ และเก็บเกี่ยวในช่วงที่ฤดูฝนหมดพอดี โดยข้าวมีความสำคัญต่อชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์มาก ทุกวันนี้คนบริโภคข้าวเป็นอาหารหลักข้าวจึงนับว่ามีความสำคัญ มีประโยชน์ต่อชีวิต และความเป็นอยู่ของมนุษย์ นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เช่นเดียวกับเรื่องราวของหนุ่มช่างฝีมือคนนี้ ใช้วิธีการปลูกข้าวอย่างพิถีพิถันเป็นอย่างมาก ต้องใช้อุปกรณ์สำหรับใช้ในงานฉาบมาปาดผิวดินก่อน จากนั้นใช้ไม้บรรทัดวัดเพื่อกะระยะห่างจากต้นข้าว ก่อนที่จะนำกล้ามาปลูก โดยจะทำแบบนี้ทุกครั้ง ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ TikTok บัญชีรายหนึ่ง โดยมีคนรับชมเป็นอย่างมาก จนกลายเป็นกระแสไวรัลในขณะนี้ ภายหลังจากที่ได้เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวออกไป เหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมากในขณะนี้ ต่างแชร์เรื่องราวดังกล่าวต่อๆกันออกไป บางก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น การปลูกข้าวที่ทรงคุณค่ามาก กี่ปีจะได้กิน พอดีปลูกเสร็จ แปลงข้างหน้า เกี่ยวข้าวได้เลย สุดยอด ไม่เน้นปริมาณ แต่เน้นคุณภาพ จบสูงก็อย่างนี้แหละ งานต้องเนี้ยบ วิศวะมาทำนา ก็ประมาณนี้แหละ ความเคยชิน เอาช่างปูนมาปลูกข้าว ปลูกเสร็จ เกี่ยวได้เลย ความคิดดี เมื่อไหร่จะเสร็จ แต่ก็ชื่นชมในความพิถีพิถันเป็นอย่างมาก ลำแสงปริศนา เหนือท้องฟ้าฮานอย เฉลยที่มาอึ้ง ทำถึงจริง กลายเป็นกระแสพูดถึงในโลกออนไลน์อย่างมากในขณะนี้ ภายหลังจากทางด้านเพจเวลฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ ได้ออกมาแชร์เรื่องราว แสงประหลาด เหนือน่านฟ้ากรุงฮานอย เมืองหลวงของเวียดนาม ในช่วงเที่ยงคืนครึ่งย่างเข้าสู่วันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา พร้อมกับระบุข้อความไว้ว่า ท้องฟ้าเหนือกรุงฮานอย ได้เกิดลำแสงปริศนาขึ้น แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นแสงของอะไร และภาพดังกล่าวกำลังกลายเป็นกระแสไวรัลและทางด้านเพจกรมอุตุวิทยาของเวียดนามได้นำภาพดังกล่าวไปลงไว้เช่นกัน ต่อมาทางด้านเพจเวลฟอรัมข่าวสารต่างประเทศได้ออกมาเฉลย แสงแปลกในเมืองฮานอยเวียดนาม เป็นภาพลำแสงปริศนาทำให้ผู้คนแตกตื่น ไม่มีนักบุญยิ่งใหญ่มาเยี่ยม ไม่มีเทพเจ้า เดินทางผ่านกาลเวลามาเยี่ยม ไม่ใช่ประตูมิติ มันคือแสงไฟจากตึก ถ้ามองจากภาพแรกคือหมอก ความชื้นจากฝนตกทำให้แสงส่องเป็นเสาแสง ภายหลังจากที่ได้เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวออกไป เหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมากในขณะนี้ แชร์เรื่องราวดังกล่าวต่อๆกันออกไป บางก็เข้ามาคอมเมนต์ ซึ่งมีทั้งแนววิทยาศาสตร์ และแนวตลกขบขัน บางคนก็บอกว่าน่าจะเป็นการหักเหของแสงเหมือนที่เคยเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น แสงนี้กระทบต่อเครื่องบินไหมครับ บางคนก็บอกว่าเหมือนกับไฟบีม จากกรณีเรื่องราวของเด็กหญิงวัย 8 ขวบ ที่ได้รับของขวัญวันวาเลนไทน์จากเพื่อนร่วมชั้น เด็กหญิงวัย 8 ขวบที่อาศัยอยู่ประเทศจีน กลับจากโรงเรียนพร้อมสร้อยคอหนึ่งเส้น ในตอนแรกคุณถังแม่ของเด็กไม่สนใจมาก อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ลองพิจารณาอย่างใกล้ชิดแล้ว ก็พบว่าสร้อยเพชรเส้นนี้ดูคล้ายกับของจริงมาก เธอจึงถามลูกสาวว่าได้มันมาจากที่ไหน ลูกสาวเล่าให้แม่ฟังอย่างตรงไปตรงมาว่า นี่คือของขวัญที่เพื่อนร่วมชั้นชาย มอบให้เธอในวันวาเลนไทน์ ในตอนแรกเธอปฏิเสธที่จะรับสร้อยคอเส้นนี้ แต่เพื่อนยืนยันว่าจะให้สร้อยคอเส้นนี้แก่เธอ และปฏิเสธที่จะรับคืนไป สุดท้ายเธอต้องนำกลับมาที่บ้านด้วย เมื่อแม่ได้ยินลูกสาวเล่าเรื่องนี้ คุณถังก็ทั้งประหลาดใจ และไม่อยากเชื่อว่าลูกสาวเพียง 8 ขวบ จะได้รับของขวัญวันวาเลนไทน์เสียแล้ว แต่ในขณะเดียวกันก็คิดว่าลูกสาวไม่สามารถรับสร้อยคอเส้นนี้ไว้ได้ จึงส่งข้อความหาครูประจำชั้น เพื่อขอเบอร์ติดต่อผู้ปกครองของเด็กชาย และก็ต้องตกใจมากเมื่อรู้ว่าสร้อยคอเพชรเส้นนี้เป็นของจริง อีกทั้งยังมีมูลค่าสูงถึง 20,000 หยวน เกือบ 100,000 บาท แล้วยังต้องตกใจมากขึ้นไปอีก เมื่อรู้ว่าเด็กชายหยิบสร้อยเพชรของคุณแม่ออกมา อย่างบริสุทธิ์ใจเพื่อมอบให้เพื่อนร่วมชั้นที่เขาชื่นชอบ โดยที่พ่อแม่ไม่รู้เลยว่าทรัพย์สินหายไป จนกระทั่งได้รับสายจากคุณถัง เมื่อโทรเข้ามาสอบถามแม่ของเด็กชาย โดยบอกว่าลูกชายของเธอมอบสร้อยคอให้กับลูกสาวของฉัน ฉันรู้ว่ามันแพงเกินไป ฉันบอกว่าพรุ่งนี้จะนำไปคืน แต่ปลายสายพูดอย่างกรุณาว่าไม่เป็นไร ของขวัญที่ให้ไปแล้วไม่สะดวกที่จะรับคืนกลับมา อย่างไรก็ตาม ในวันรุ่งขึ้นขณะที่พาลูกสาวไปโรงเรียน คุณถังยังคงตัดสินใจนำสร้อยไปส่งคืนด้วยตนเอง ให้กับพ่อแม่ของเด็กชาย จากนั้นก็ย้ำสอนลูกสาวอีกครั้ง เกี่ยวกับการรับของขวัญจากผู้อื่น